ถ้าเอาไฟเข้ามา
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Goodyear Channel เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู
ถ้ารถไฟมา ผมให้นี่เลย
ของที่กับหนังตะลุงครับ โอเคแนะนำตัวตัวละครนี้หน่อย นี่ดู
นี่ครับหนังตะลุง
ดูซิว่านี่ชื่ออะไร หันมาหันมาที่กล้องหน่อยสกาย
เนี่ย
ให้ทายชื่อ
นี่ หนังตะลุงผมไม่ทายชื่อนะครับ
อืม
ว่าชื่ออะไรถ้าถ้าตอบมาด้วยให้ ถ้าตอบมาผม
ใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยว
ครับ
โอเค
นี่ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง
โอเคตัวที่สอง
หนังตะลุง รุ่น อื่นนะครับ
อืม
ใครทายได้ก็น่าจะเก่งมากเลยนะครับ
ครับ โอเคตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
ตัวสุดท้ายมันจะมีเหลืองๆอยู่ตรงแถวที่บนหัวครับ ใครรู้คอมเมนต์มา
คนมาเลเซียนะ
ใครใครคอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์มาได้ครับ
ให้ใครทำอีกคอมเมนต์มาด้วยนะครับ จบแล้วนะครับบ๊ายบาย
โอเคครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย